หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
สามชั้น น้ำจิ้มเยิ้มๆทุกคนดู สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็พาทุกคนออกมากินข้าวนอกบ้าน นอกบ้านก็คือข้างบ้านนั่นเองค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศมันร้อนเนาะก็เลยแบบว่าเปลี่ยนมุมบ้างค่ะสำหรับวันนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินหมูกระทะรอบดึกค่ะ นี่เลยค่ะหิวดึกๆแบบนี้หมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างได้ค่ะ และสำหรับใครที่ชอบกินอาหารมื้อดึกแล้วก็มื้อหนักเหมือนไอแบบนี้ แล้วขับถ่ายยากแล้วตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าอึดอัดท้องไม่ไม่ขับถ่ายแบบนี้ไอก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจะมาแนะนำทุกคนค่ะ นี่เลยจ้าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีท็อกลำไส้ของแบรนด์มาริสาไฟเบอรี่นะคะ บอกได้เลยว่ายี่ห้อนี้ดีมากเพราะว่าไอกินเป็นประจำไอถ่ายคลิปดึกๆแบบนี้แล้วท้องอืดทุกคนตื่นเช้ามาแล้วขับถ่ายยาก ตัวนี้คือตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ และที่สำคัญเขายังมีส่วนผสมของเกรปฟรุตด้วยนะคะ ซึ่งมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ทานแล้วผิวสดใสเปล่งปลั่งค่ะ ทุกคนค่ะวิธีทานก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ชงดื่มกับน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำเย็นวันละแค่หนึ่งซองเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะมาชงให้ทุกคนดูนะคะ บอกได้เลยว่านางปังมากอ่ะ ไม่จัดไม่ได้แล้วสำหรับคอที่แบบว่า ชอบทานอาหารดึกเหมือนไอซ์นะ ฉีกลงไปเลยจ้านี่ทุกคน ที่สำคัญรสชาติเขาบอกได้เลยว่าอร่อยด้วยอ่ะแกะ ฝาน้ำให้หน่อยค่ะเทน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะหนึ่งแก้วแบบยั่วๆเลยนะคะ แค่กลิ่นก็หอมแล้วค่ะไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะทานยากหรือยังไงนะคะคือรสชาติของเขาคือดีค่ะรสชาติอร่อยและที่สำคัญคือ มีกลิ่นที่หอมค่ะนี่มาริสาไฟเบอรี่นะคะ เป็นดีท็อกลำไส้ที่แบบว่าปังมากในวินาทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าดีท็อกมันคืออะไรก็คือดีท็อกลำไส้ค่ะสำหรับสารพิษตกค้างลำไส้แบบนี้ก็จะล้างสารพิษออกจากลำไส้ค่ะขับถ่ายคล่องแบบนี้ค่ะไม่ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะทุกคนค่ะ แต่ก่อนอื่นไอ้ขอบอกเลยนะคะว่าดีท็อกไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะแต่พูดถึงถ้าระบบขับถ่ายเราดีน้ำหนักเราก็จะลดค่ะ เดี๋ยวไอ้จะมากินให้ทุกคนดูนะคะ หืม ละลายง่ายแถมอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะเป็นกลิ่นเหมือนองุ่น กลิ่นเกรปฟรุตค่ะก็คือแบบว่า กินแล้วผิวสวยนะทุกคนนอกจากระบบขับถ่ายดีแล้วยังได้ผิวอีก โอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินหมูกระทะรอบดึกแบบยั่วๆกันได้เลยจ้าสำหรับวัตถุดิบของไอซ์ในวันนี้นะคะก็จะมีไส้อ่อนหมูนะคะแล้วก็หมูหมักค่ะแล้วก็จะมีหมูสามชั้นหรือเบคอนค่ะแล้วก็จะมีกุ้งกุ้งกุลาดำค่ะแล้วก็จะมีปลาหมึกกระดองค่ะแล้วก็แมงกะพรุนด้วยนะคะแล้วก็ผักต่างๆค่ะเดี๋ยวเรามาจัดการหม้อน้ำซุปก่อนค่ะใส่แครอทลงไปเลยจ้า นี่ แล้วก็ผักนะคะกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ ชอบมากกินสดก็อร่อยค่ะ ขออนุญาตใช้เป็นตัวคีบนะคะ จะสะดวกกว่า ปลาหมึกกระดองค่ะทุกคนค่ะเอาลงไปเลยจ้า หูย ไส้เราต้องต้มค่ะ นี่ แมงกะพรุนก็ต้มค่ะ อุ๊ยทุกคน แมงกะพรุนค่ะทุกคนค่ะ นี่ หมูหมัก กุ้งด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นกุ้งกุลาดำนะคะตัวใหญ่มาก อ่ะย่าง ย่างแบบจุกๆ สามชั้น แต่กินเอาแบบบรรยากาศใหม่ๆเนาะทุกคน บรรยากาศใหม่ๆมุมใหม่ๆไอ้เพิ่งย้ายบ้านค่ะ มาอยู่บ้านหลังใหม่นะคะแต่ยังไม่ได้ทำคลิปแบบว่า เปิดบ้านใหม่ให้ทุกคนดูเลยค่ะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าเสร็จตอนไหนเดี๋ยวไอซ์จะทำคลิปรีวิวบ้านให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนอยากเห็น อยากดูแบบเนี้ยค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มไอซ์ก็ใช้เป็นน้ำจิ้มแบบ สำเร็จรูปนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงเลยค่ะทุกคนดู นี่ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยทุกคน เริ่มกันที่กุ้งดีกว่านี่ค่ะกุ้งค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม หูยทุกคน อ่ะร้อนนิดนึงนะคะ อืม กินผักสด ซดน้ำซุปค่ะ หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะอ้า อืม กุ้ง อืม สำหรับใครที่ ชอบกินอาหารมื้อดึก เหมือนไอซ์ อย่าลืมนะคะ Melyssa ไฟเบอรี่ค่ะ ดีท็อกซ์ลำไส้ ที่ยืนหนึ่งณขณะนี้ บอกได้เลยว่ายี่ห้อนี้ปังมาก คือไม่ดีไม่กล้าเอามาบอกต่อค่ะ อืม ไอเป็นคนชอบกินแบบว่า ข้าวกินอาหารตอนดึกๆบางที ไอก็เข้าบ้านดึก มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแบบนี้ ดึกๆปัญหาของคนกินข้าวดึกก็คือ ท้องอืด ขับถ่ายแบบไม่ตรงเวลานะทุกคน เตาฝั่งนี้ไอปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวมันหมูกระเด็นใส่หน้าค่ะหน้ายิ่งไม่สวยอยู่ ถ้าน้ำมันกระเด็นใส่คือไม่มีที่ดูอีกแล้วค่ะ อืม ทุกคนเคยกินแมงกะพรุนไหมคะ แบบจืดนะคะ อืม จิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเยิ้มๆทุกคนดู กล้องอาจจะไกลนิดนึงนะคะ อืม กุ้งอร่อยมันตัวใหญ่เนื้อแน่นค่ะ อืม แครอทสด อืม กุ้งตัวนี้ต้องใช้ระบบจุ่ม สรุปหมูกระทะหรือจิ้มจุ่ม อืม ก็ฉันอ้วน เพราะฉันหยุดกินไม่ได้ อืม หลายๆคนอาจจะ ดู ว่าเมื่อไหร่ไอซ์จะกินปลาหมึกตัวนี้ ปลาหมึกกระดองยั่วๆจ้า เดี๋ยวต้องพักในน้ำจิ้มให้เย็นก่อนค่ะ กุ้ง อืม กุ้งไซส์นี้ยิ่งเอามาลวก ยิ่งเด้งค่ะ หมู เสียงรถแบบเด็กแว้นเยอะมากทุกคน อืม หมึกกระดอง กินคำเดียวเลยไหม คำเดียวเลยไหมทุกคน คำเดียวไม่ได้ค่ะร้อน อืม เต็มปากเต็มคำมาก อืม ไส้อ่อน หมูสามชั้นหรือเบคอนแบบนี้ค่ะ ต้องกินตอนร้อนๆค่ะ มันถึงจะกรอบ ถ้าเย็นแล้วมันเหนียวค่ะ อืม อิ่ม อร่อยค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะชอบกันไหมเอ่ยสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือแบบกินไปเยอะมากค่ะสำหรับมื้อดึก ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ทุกคนค่ะ แต่อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีท็อกลำไส้ค่ะ ของแบรนด์ Melyssa ไฟเบอรี่นะคะ ของดีบอกต่อเยอะๆจ้า